สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited-เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดเพจดังเพจกูอีแฉได้กูจัดให้หนัก ได้มีการโพสต์คลิป ที่ผู้ใหญ่บ้านได้มีการเล่นวงไฮโลกับลูกบ้านในงานศพแห่งหนึ่ง โดยเพจกูอีแฉได้มีการโพสต์ข้อความว่า ว่าไงจ๊ะพ่อผู้ใหญ่คนดัง แห่งบ้านกกกอดมาเก็บสวย หรือมาร่วมวงคณิตศาสตร์จ๊ะ งามไส้เป็นห่วงลูกบ้านเลยมาช่วยนับเลขด้วย นับกันใหญ่เลย อ้าวพ่อผู้ใหญ่ ช่วยนั่งเป็นพยานด้วยอีกคน พ่อผู้ใหญ่คงเป็นห่วงเป็นใหญ่ลูกบ้านเลยมานั่งเป็นเพื่อน
เนาะหงายมาหนูซีสองเอว
มาว่าจากที่ห้าดู เดี๋ยวลูกนี้นะ
อ๋อนั่นเราคือเป็นสี่ไป
100 100 220
300
304
400 2
306
มา
304 304
เป็นอนานอยู่หัวเมื่อคืนนี้
ให้เดียวทั้งหมดก่อนนี่ จัดไป
ไป
จัดไป
เอาไป
จัดไป
ไป
จัดไป
จัดไป
กีฬาก็รออยู่ จัดไป
ไอ้เซิร์ฟมายืมหน้า ไอ้เซิร์ฟ ยืมแน่ แล้ววันน่ะมีแล้ววันน่ะค่อยเอาน้ำเรียกเอาน้ำลายแล้วเราเอาน้ำเจ้า
บอกปานนะมาเฮ้ยเดี๋ยว
ใบซาววะพี่ นี่มายืมเงินนะ ไม่ได้เป็นแม่นะมายืมนะ เงิน
ใบเศร้า
หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า คักเนาะบ้านสี่ก่อเป็นหมดบ้าน เพจดังได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า พ่อผู้ใหญ่ใจดีมาคุ้มครองลูกบ้านอาแก่ หมดคำจะเว้า สนุกกันใหญ่เลยแทงไม่ต้องนับแผลเลยนะ หมู่บ้านมหัศจรรย์ คนไหนไอ้นวม คักเนาะผู้ใหญ่บ้านตู่ ไอ้สอเอามายืมแหน่ ลุงป้าธรรมะธรรมโมนั่งโต๊ดไฮโลโชว์ชาวบ้าน ถ้าอยู่ใกล้ๆจะเหมาสักสามเปิดให้เจ้ามือหอบสาดวิ่ง ที่นะแต่พูดคือจริงมีภาพหลักฐานชัดเจนแล้ว ที่สองผัวเมียพูดน่าจะเท็จทั้งหมดแล้ว คลิปนี้บ่งบอกคำพูดการกระทำทุกคนชัดเจนเวทนา FC บริจาคให้มาสูงต่ำหมู่บ้านแห่งความศักดิ์สิทธิ์กฎหมายเอาผิดไม่ได้หนึ่งเดียวในประเทศไทยต้องมีสักวันต้องมีสักวัน จุจุอย่าเอ็ดไปพ่อผู้ใหญ่บ้านตีเนียนมาเป็นสายลับ น่าสงสารคืนนี้ท่านผู้ใหญ่บ้านจะต้องนอนหลับไหมสงสัยจะนอนไม่หลับอ่ะพรุ่งนี้ท่านนายอำเภอคงมาเยี่ยมเยียนถามสารทุกข์สุขดิบแหละ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลและขอบคุณคลิปจากเพจกูอีแฉกันด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ทางด้านของเพจสถานบันเทิงนะคะ โดยเพจสถานบันเทิงได้มีการโพสต์ข้อความลงในเพจอย่างน่าสนใจ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า กาแฟครึ่งแก้วก็พอนะคะความยาวไม่มากนัก นำเรียงไว้เพื่อให้ท่านผู้ติดตามคดีพิจารณาด้วยตนเองได้ว่าคู่ความฝ่ายใดมีวิธีการที่จะนำพาไปสู่การประวิงคดีในชั้นศาลหรือไม่ คนสถานบันเทิงตีเกมคดีได้มีชัยไปกว่าครึ่งในการติดตามนุ แนวทางการใช้ดุลพินิจของศาลในการเลื่อนคดีมีไว้เพื่อเป็นการวางหลักในการใช้ดุลพินิจ สำหรับการพิจารณาเลื่อนคดีอาญาให้เกิดความล่าช้าน้อยที่สุด ในการพิจารณาคดีคดีหนึ่งให้เสร็จสิ้นด้วยความรวดเร็วโดยจะใช้วิธีบริหารจัดการคดีของศาลเป็นหลัก อย่างไรก็ดีแม้ว่าจะมีหลักการพิจารณาคดีอาญาด้วยความรวดเร็วก็ตามแต่ก็ยังเกิดปัญหาคดีอาญาค้างการพิจารณาอยู่ในศาลเป็นจำนวนมาก ด้วยเหตุว่ามีปริมาณคดีอาญาเพิ่มจำนวนมากขึ้นด้วย นอกจากนี้หลักการพิจารณาคดีอาญาด้วยความรวดเร็วศาลจึงจำเป็นต้องใช้ดุลพินิจเพื่อป้องกันมิให้กระบวนคดีเกิดความล่าช้า เพราะเหตุและปัจจัยอันไม่สมเหตุสมผล หรือการตั้งใจประวิงคดีจากคู่ความ โดยศาลได้กำหนดนัดพิจารณาคดีต่อเนื่อง ซึ่งจะต้องพิจารณาติดต่อกันไปทีละคดีจนแล้วเสร็จ หากมีการเลื่อนคดีจะทำให้ศาลต้องกำหนดวันนัดพิจารณาคดีต่อเนื่องใหม่ ซึ่งอาจทำให้การพิจารณาคดีชักช้าจากเดิมมากและอาจจะกระทบต่อวันนัดพิจารณาคดีเรื่องอื่นที่ศาลได้กำหนดไว้แล้ว ทำให้คดีดังกล่าวและคดีที่นัดพิจารณาต่อเนื่องต่อไป ในภายหลังเสียหาย การดำเนินการกระบวนพิจารณาในวันนัดจึงจำต้องกระทำโดยเคร่งครัด เพื่อให้การเลื่อนคดีในวันสืบพยานเกิดขึ้นเมื่อมีเหตุจำเป็นที่ไม่อาจทราบได้ล่วงหน้า และเป็นธรรมกับคู่ความทุกฝ่าย จึงเห็นสมควรกำหนดแนวทางการใช้ดุลพินิจ ในการเลื่อนคดีของศาล ให้เป็นไปในแนวทางเดียวกันดังต่อไปนี้ 1. ถ้าคู่ความประสงค์จะเจรจาตกลงกันขอให้ศาลไกล่เกลี่ยหรือประนอมข้อพิพาทให้คู่ความฝ่ายนั้นดำเนินการเจรจา ขอให้ศาลนำคดีเข้าสู่ระบบงานไกล่เกลี่ยหรือประนอมข้อพิพาทก่อนวันนัดพิจารณา เมื่อถึงวันนัดพิจารณา ศาลจะไม่อนุญาตให้เลื่อนคดีเพราะเหตุดังกล่าวอีก กรณีคดีอรวรรณไม่มี ข้อ 2 เมื่อศาลมีหนังสือแจ้งยืนยันวันนัดสืบพยานแก่คู่ความแล้ว คู่ความมีหน้าที่ต้องเตรียมพยานหลักฐานมาสืบให้แล้วเสร็จตามกำหนดนัด หากศาลมีหนังสือแจ้งให้คู่ความฝ่ายใดแก้ไขเหตุขัดข้อง คู่ความฝ่ายนั้นมีหน้าที่ต้องแก้ไข เหตุขัดข้องและรายงานให้ศาลทราบภายในเวลาที่กำหนด ข้อ 3 กรณีที่ศาลนัดประชุมคดีเพื่อแก้ไขเหตุขัดข้อง หรือกำหนดให้มีวันนัดพร้อมประชุมคดีก่อนถึงวันนัดสืบพยานเพื่อตรวจสอบความพร้อม ของคู่ความในการสืบพยานหลักฐาน ให้คู่ความทุกฝ่ายมาศาลด้วยตนเองและแถลงถึงความพร้อมในการนำพยานหลักฐานเข้าสืบและผลการไกล่เกลี่ยกรณีคดีอรวรรณไม่มี เพื่อศาลจะได้พิจารณาว่าคดีสามารถสืบพยานตามที่กำหนดนัดเดิมได้หรือไม่ ข้อที่ 4 หากมีเหตุขัดข้องใดๆที่ไม่อาจก้าวล่วง ได้ คู่ความฝ่ายนั้นมีหน้าที่ต้องแจ้งเหตุขัดข้อง ดังนั้นพร้อมแนวทางแก้ไขให้ศาลทราบหรืออาจร้องขอให้ศาลสืบพยานล่วงหน้าได้ทันทีตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 101 และประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 173/2 วรรคท้ายมิฉะนั้นศาลอาจถือว่าคู่ความฝ่ายนั้นมีพฤติการในการประวิงคดีและอาจใช้ดุลพินิจไม่อนุญาต ให้เลื่อนคดี ข้อ 5 ในวันนัดพิจารณาศาลจะใช้ดุลพินิจในการพิจารณาคำร้องขอเลื่อนคดีของคู่ความโดยเคร่งครัดและให้คู่ความปฏิบัติดังต่อไปนี้ 5.1 การขอเลื่อนคดีพบเป็นเหตุเจ็บป่วยของพยานทนายความหรือตัวความจะต้องปรากฏว่าเจ็บป่วยร้ายแรงถึงขั้นขนาดไม่สามารถเดินทางมาศาลได้ หากมีเหตุสมควรศาลอาจให้นำแพทย์ผู้ออกใบรับรองมาศาลเพื่อไต่ตองประกอบคำร้องขอเลื่อนคดีหรืออาจให้เจ้าหน้าที่ศาลไปตรวจอาการเจ็บป่วยของพยานทนายความหรือตัวความที่กล่าวอ้างหรือมีคำสั่งประการอื่น 5.2 กรณีพยานเจ็บป่วยจนไม่สามารถมาศาลให้คู่ความฝ่ายนั้นจัดเตรียมพาหนะ เพื่อให้ศาลเดินเผชิญสืบพยานปากนั้น เว้นแต่มีเหตุจำเป็นไม่อาจเดินเผชิญสืบได้ 5.3 การขอเลื่อนคดีนอกจากจะมีเหตุตามที่กฎหมายบัญญัติแล้ว คู่ความจะต้องแถลงให้เป็นที่พอใจแก่ศาลว่าหากศาลอนุญาตให้เลื่อนคดีแล้วคู่ความฝ่ายนั้นสามารถสืบพยานในวันนัดเพิ่มเติมที่ศาลกำหนดขึ้นใหม่ได้อย่างแน่นอน ข้อ 6 กรณีตัวความประสงค์ถอนทนายความให้ดำเนินการเสียก่อนวันนัดและแต่งตั้งทนายความที่มีวันว่างสามารถสืบพยานภายในกำหนดนัดเดิม หากทนายความประสงค์ถอนตัวจากการเป็นทนายความให้แจ้งแก่ตัวความโดยเร็วและจะต้องมีเวลาเพียงพอให้ตัวความจัดหาทนายความคนใหม่ มาดำเนินคดีแทนภายในกำหนดนัดเดิมหากแจ้งการถอนทนายความหรือการถอนตัวจากการเป็นทนายความในเวลากระชั้นชิดกับวันนัดสืบพยานศาลอาจถือว่าคู่ความฝ่ายนั้นมีพฤติการในการประวิงคดีและอาจใช้ดุลพินิจไม่อนุญาตให้ถอนทนายความหรือถอนตัวจากการเป็นทนายความและสืบพยานต่อไป จนแล้วเสร็จ หรือสั่งประการอื่นตามแต่เห็นสมควร หนึ่งคดีในศาลยาวนานนัก ด้วยเหตุวักเงื่อนเวลา หาจุดหมาย ยุติธรรมจะนำทางมิวางวาย ขออย่าหมายนำเล่นเลขกล่อมแห่ใจ แนวทางการใช้ดุลพินิจของศาลในการเลื่อนคดี เลื่อนเท่ากับล่าช้า